เขาเป็นการแบบว่าเตือนเตือนแบบว่าอ่าพวกดีเจอะไรเงี้ยใหม่ๆนะครับอย่าไปพูดกันมันไม่ดีหรอกจริงๆคำหยาบแต่ว่า คือคือช็อตบางช็อตเข้าใจ feel moment แบบไม่ได้แบบใช้พร่ำเพรื่ออะไรเงี้ยมันมันต้องมีบ้างนะครับผมอ่ะตามนั้นเฮียครับฮะมาฮะมาแต่ว่าอาจจะ late หน่อยเฮียไปแข่งบอลอาจจะสักเที่ยงคืนหรือห้าทุ่มครึ่งกลับมาปุ๊บจัดเลยน้ำเนื้อไม่ต้องอาบอ่ะจบ เออ
ยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่ซีจีเลยต้องขึ้น status นะ
น้ำเนื้อไม่ต้องอาบอะคือแบบพอพร้อมปั๊บจัดเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาอะไรกันมากมายนะครับเฮียครับตัดทรงผมอะไรนะครับทรงคุณแม่ขอร้อง
ไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัด ทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ
ขอร้องให้ออกไปอยู่บ้านอื่น เฮียรู้จักคนชื่อแจ็คหรือเปล่า
ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดี๋ยวจะลืมธรรมะ
น้องๆฮะอ่าเฮียลงคลิปไปแล้วนะครับผม อีพีหนึ่งนะฮะก็
เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดลาฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป
ไปดูได้นะครับรูปแบบจะเป็นประมาณนี้ฮะน้องๆเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดู
Facebook ทวิตไอ จี ทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ
นะครับผมเอาไปดูกันเองนะครับผมก็ จะเป็นการคุยชิวๆ
เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากม
นะฮะนี่ อันนี้เป็น อีพีหนึ่งนะครับควงทะลวง
ี
ทอล์ก
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi
นะฮะไปดูว่าคืนนี้นะครับผม แขกรับเชิญของเราจะโดนอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้เลย feel มันจะประมาณนี้ฮะ user เฮียครับใช้ ซี พี ยู รุ่นอะไรตอนนี้เหรอครับตอนนี้เฮียใช้ซี
วัดหลวงพี่ซีจี
พี ยู เอเอ็ม ดีอยู่นะครับผมก็จะเป็นค่ายแดงนะครับผมบางคนก็บอกว่าค่ายเขียวแรงกว่าค่ายแดงแรงกว่านู่นนี่นั่นอะไรนะครับผมเมื่อวันก่อนเพิ่งรื้อมา
ยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแถลงขอความเห็นใจ
ทำความสะอาดนะครับผมตอนนี้เฮียใช้ อ่า ซี พี ยู ค่ายแดงอยู่นะครับผมก็
ที่ขายครีมขายยาหญิงชายอยากบอกว่าขอบา
อ่าเดเคอาร์นี่ตั้งเรียบร้อยแล้วรื้อมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วฮะ
ย อย่าแท็กมานะโย
นะครับผมใหม่สะอาดคราวนี้ไม่มีฝุ่นนะครับเฮียจากการมาดูดฝุ่นอยู่นะฮะตอนนี้เฮียใช้
ตาหิอัตโนโซเชียลโซเชียลเป็น
เอ เอ็ม ดี อยู่นะครับตัวเอฟ
แห่งตน
เอฟ อ่า แปดเก้าสามศูนย์ด้วยประมาณนั้นนะฮะผมก็ นี่เลยนะฮะก็ยังใช้อยู่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาถ่ายรายการเสร็จเฮียคอมไปขายหรือเปล่านะครับยังไม่ได้ขายครับยังอยู่ดีเหมือนเดิมฮะเคคอมแมนยูเฮียก็ยังใช้จัดรายการอยู่ทุกวันนี้นะครับนี่เลย นี่ฮะก็ใช้ใช้ต่ออันนี้เลยไม่ได้ไม่ได้นี่นะฮะอันนี้คือสดๆเฮียครับใช้ไดร์เป่าฝุ่นครับอ๋อไดร์เป่าผมครับแล้วก็เอาเครื่องดูดฝุ่นดูอีกที นะฮะข้างบนก็จะเขียนแมนเชสเตอร์นะครับผมและข้างล่างนะครับผมอันนี้เป็นชุดน้ำนะสามลิตรนะครับอยู่ในเต็
ยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่ซีจีเลยต้องขึ้น
ก็ เฮียดีเคอาร์ สองพันสิบห้าขายเท่าไหร่
status นะ
บวกแปด
ไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัด
เฮียซื้อมาตอนนั้นประมาณ สามพันมั้ง
ทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ
นะครับผม ก็ปีบวกเก้าแล้วมาขายเฮียดิเดี๋ยวเฮียโหดบวกสิบ
ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดี๋ยวจะลืมธรรมะ
ปีบวกเก้ามาขายเฮียดิเฮียโหดบวกสิบเอง
เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดลาฝากญาติโยมเลยนะช่วยกันแชร์ออกไป
นะฮะมันต้องถึงมือเฮียแล้ว
เฟซบุ๊ก
นะครับผมน้องๆครับก็
ทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ
ตอนนี้ก็ผ่านมาเวลามาหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ
เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากม
เวทเฟิร์สมันก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยเนาะ ใครสนใจจะทำพงช่วยทำพีงทำเฟสก็จัดหน่อยอะเนาะ
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติ
เฮียดูแบทแมนหน่อยนะครับผม